ตอนนี้เกมเปิดแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับ นี่ครับ แจก โคตรแจกแจกของโคตรแจกครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชม teaser ก่อนครับ นี่ครับดีเยนออกบาร์ ซองโมมินครับ นี่ใครวะ เพื่อนๆใครเข้ามาแล้วก็ฝาก ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นี่ครับเชลซี นี่ดีเยนอกบาร์ครับ เนี่ยผมเปิดไม่เคยได้เลยเนี่ยแพ็คนี้จะได้ป่ะ โอ้ นี่ครับนอกบาร์โอ้ย เท่ว่ะ อยากได้มากเลย ใครนากาตะ หรือซองผม ทำไมต้องบอกหมดตอนนี้แล้วแบตอ่ะโอ้ ปาจิงซุงเหรอ ดูในเกมครับ โอ้ดูดีครับเพื่อน นี่ครับล็อกอิน7 วัน นี่แจกมาแล้วนะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้แต่ผมมาบอกทีนะครับ อะไรอีกอ่ะ เพื่อนอย่าเพิ่งโหวตครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนะครับ ผมรับทำคลิปแยก นี่ครับ Epic ตัวใหม่ นี่ครับ3ตัวนี้ครับ Login the box เดี๋ยวเราไปดูข้างนอก เกมเปิดเขาเล่นได้แล้วครับ นี่ครับนี่ อะไร Merry Christmas เหรอ อีเวนต์ Merry Christmas ครับ เพื่อนๆมีแจกทองนะครับ ทำภารกิจ ดูดิครับดูของที่แจกนะครับ เป็นกล่องเปิดครับกล่องเปิดนะ โอ้โหเพื่อนครับมีแจกเดียวนะครับ ดูครับ อันนี้ผมว่ายิงเป็นลูกเป็นลูกแน่เลยเนี่ย5 ลูกได้100 ทอง ที่ผมคิดนะ ดูครับมันไปรออะไรครับเนี่ยเข้าไปเล่นอีเวนต์ตรงนี้ครับเนี่ยที่มันเขียนว่าเนี่ย แคมเปญอยู่ไหนอะ ก็มีมาเนี่ยครับเพื่อนผมมาแจ้งข่าวว่ามันเปิดเกมเปิดแล้วครับแล้วมีของแจกเพียบเลยเพื่อนๆเข้าไปกดดู ได้ไม่ยากครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ นี่ครับเพื่อนๆอีเวนต์ แจก26 26เปิดเลยเพื่อนๆต่อหนึ่ง ID นะครับ นี่ครับ โอ้ แจกของเพียบเลยครับ ก็มีมานี้ครับเดี๋ยว มาทำคลิปแยกดีกว่าครับเพื่อนๆจะได้ไม่งงครับ นี่ครับเพื่อนๆ Epic ตอนนี้ ID ครับ26ตัวเหรอ เปิด Epic 26ตัวเหรอ โอ้ทองลดราคาครับ ครับจัดเลยครับ ผมก็มีมานี้เดี๋ยวมาเจอ